ไข่ครอบ มะม่วงเบา ปลากระพง และใยตาล มารู้จักความสร้างสรรค์ของคนสงขลากับการเดินทางผ่านปลายลิ้นจากจานอาหารที่รวมวัตถุดิบชั้นเลิศ คลุกเคล้าเข้ากับพหุวัฒนธรรมอันหลากหลายของเมืองเก่า ที่มีประวัติศาสตร์สามยุคสมัยตั้งแต่ซิงคอราสู่สงขลา ด้วยทำเลที่ตั้งอยู่บนคาบสมุทรที่มีสภาพแวดล้อมทั้งระบบนิเวศน้ำจืดและน้ำเค็ม ทำให้มีผู้คนเข้ามาอยู่อาศัย จนเกิดเป็นชุมชนโบราณที่ถูกผลัดเปลี่ยนปกครองจากรัฐสุลต่านซิงกอรา โดยชาวมุสลิม เมืองสงขลาฝั่งแหลมสนที่มีเจ้าเมืองคนจีน ไปจนถึงรัฐไทยที่ย้ายเมืองสงขลามาฝั่งบ่อยางในปัจจุบัน
มีเมืองเก่าสามยุคก็คือยุคแรกก็คือฝั่งหัวเขาแดงที่สิงหนครนะครับแล้วก็ย้ายมาอีกทีอยู่ที่ฝั่งแหลมสนช่วงรัชกาลที่สามก็ย้ายมาอยู่ที่บ่อยาง
สงขลาหรือว่าซิงโกราฝั่งหัวเขาแดงเนี่ยประมาณ สี่ร้อย ปีที่ผ่านมา ที่นี่มีชัยภูมิที่ดีมากนะฮะมีการสร้างกำแพงเมืองล้อมรอบเป็นเมืองท่าที่มีชาวต่างชาติมาค้าขายเนี่ยทำให้เมืองมีความเข้มแข็งมาก อยุธยาพยายามตีหลายครั้งก็ไม่แตกนะครับ แต่ก็แตกในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์เมืองก็ถูกทิ้งร้างไป เสร็จแล้วก็มีการ รวมตัวกันใหม่อยู่แถวบริเวณแหลมสนนะครับ สงขลาฝั่งแหลมสนตรงนั้นนะครับ พื้นที่มันแคบสมัยรสามก็ มีพระราชดำริว่าให้ย้ายเมืองมาที่ฝั่งบ่อยาง ก็คือที่ตั้งของเมืองสงขลาปัจจุบัน
แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงของเมืองสงขลาคือการเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญมาอย่างต่อเนื่อง ที่ดึงดูดผู้คนจากทุกสารทิศให้แวะเวียนมารวมตัวกันที่นี่ พร้อมหอบเอาวัฒนธรรมที่หลากหลาย จนผสมผสานกลายเป็นลักษณะเฉพาะของสงขลา ไม่ว่าจะเป็นอาหารรสเลิศที่เชื่อมร้อยรสชาติความอร่อยที่ได้วัตถุดิบเฉพาะของดินแดนนี้ ผ่านการปรุงรสอย่างสร้างสรรค์ของคนสงขลาอย่างเช่นไข่ครอบ ภูมิปัญญาชาวประมงที่ใช้ไข่ขาวเพื่อย้อมอวนหาสัตว์น้ำแล้วนำไข่แดงที่เหลือมาแปรรูป ปลากระพงสามน้ำทะเลสาบสงขลาที่สะสมความอร่อยไว้แทบทุกส่วนตามการเติบโตในสภาพแวดล้อมน้ำจืดน้ำกร่อยและน้ำเค็มที่ยากจะหาที่ไหน หรือมะม่วงเบาสิงหนครที่รับลมทะเลและแร่ธาตุจากดินคาบสมุทรทำให้กรอบเปรี้ยวจัดและมีกลิ่นหอมเฉพาะจนได้มีการขึ้นทะเบียนสินค้า จี ไอ รวมไปถึงใยตาลคาบสมุทรสทิงพระที่มีเอกลักษณ์เฉพาะจนได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จี ไอ เช่นเดียวกัน
ทะเลสาบสงขลาเนี่ยมันมีสามน้ำคือน้ำเค็มน้ำจืดน้ำกร่อย ซึ่งทำให้ปลาเนื้อปลากระพงสามน้ำเนี่ยอร่อยที่สุดค่ะของประเทศไทย เนื้อแน่นนุ่มไม่มีกลิ่นคาวแล้วมีมันแทรกเมนูก็ลวกจิ้มเป็นพวกสเต็กได้ซาซิมิได้แกงส้มมะม่วงเบาแกงส้มกับปลากระพงเนี่ยจะอร่อยมากค่ะคือที่อื่นๆจะไม่มีทะเลสาบสงขลาแห่งเดียวค่ะที่เป็นปลากระพงสามน้ำค่ะ
ไข่ครอบน่าจะมาจากมุสลิมก็ว่าได้เพราะว่าสมัยก่อนนะอวนนะเป็นคอตตอนเป็นฝ้ายฮะมันจะไม่มีอายุยืนยาวเพราะงั้นการทำให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นเนี่ยจะต้องเอามาแช่ในไข่ขาวเขาจะต้องเอาไข่แดงออกก็ต้องพยายามหาวิธีที่จะรักษาแล้วก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะฮะเอาไข่แดงเนี่ยเอามาแช่ในน้ำเกลือนะครับแล้วก็เอามานึ่งพอมันสุกก็จะเป็นสีส้มสวยเลยครับอยู่ในเปลือกไข่ครึ่งหนึ่งนะครับ
นอกจากนี้อาหารในย่านเมืองเก่ายังเป็นอีกหนึ่งตัวแทนเรื่องราวที่สะท้อนความคิดสร้างสรรค์ที่แฝงไว้ซึ่งการอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนของผู้คนที่นี่ไม่ว่าจะเป็นสังขยาไหหลำข้าวสตูเต้าคั่ว ไปจนถึงขนมต้มใบกระเพาะ ซึ่งแต่ละร้านแฝงตัวอยู่ในย่านเมืองเก่าอันเต็มไปด้วยอาคารและตึกเก่าแก่ที่เป็นเครื่องบันทึกประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของเมืองสงขลา
พหุวัฒนธรรมของสงขลาบ่อยางนี่สะท้อนถ้าจะใช้คำว่าแทบจะทุกอย่างก็ได้นะฮะ ในวิถีชีวิตของผู้คนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาหารเมืองสงขลาบ่อยางมีอาหารที่เป็นพหุวัฒนธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารจีนอาหารมุสลิมผมยกตัวอย่างนะเช่นคำว่าเต้าคั่วอย่างเงี้ยเป็นอาหารที่เรียกว่าอาจจะเป็น signature ของเมืองสงขลาก็ได้นะอะพอไปเรื่องของที่อยู่อาศัยอาคารบ้านเรือนของ เมืองเก่าสงขลานี่จะเห็นได้ว่ามันจะมีความเป็นพหุวัฒนธรรมที่หลากหลาย ในถนนนครนอกถนนนครในถนนนางงามและก็ซอยต่างๆที่ต่อเนื่องเนี่ยจะมีอาคารบ้านเรือนที่เก่าจะมีศิลปะสถาปัตยกรรมนะครับที่มีความเป็นเรือนไทยผสมอยู่ความเป็นเรือนชิโน ยูโรเปียนผสมอยู่เรือนจีนแบบดั้งเดิมก็ยังมีนะฮะจริงๆแล้วในซอกในซอยบางแห่งเนี่ยเรือนไทยแบบหลังคาจั่วก็ยังปรากฏให้เห็น
โดยส่วนตัวของคนที่เนี่ยการที่เขาจะมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะแบบปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นให้เข้ากับยุคสมัยแล้วก็เข้ากับสิ่งที่มันเป็นอยู่ในณปัจจุบันนะผมว่าเขาค่อนข้างจะมี creativity สูงเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยฮะที่จะเห็นอะไรใหม่ๆหรือจะเห็นแบบ การเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มีอยู่ไม่ได้ใช้ปรับเปลี่ยนเป็นแบบนู้นแบบนี้ซึ่งปัจจุบันเราก็ยังเห็นหลายๆอย่างที่ปรับเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยครับ
ความเป็นเมืองสร้างสรรค์ของสงขลาจึงประกอบไปด้วยทั้งสถานที่และผู้คน ที่ใช้ความสร้างสรรค์อนุรักษ์ต่อยอดและส่งต่อความเป็นสงขลาให้ดำเนินต่อไปอย่างไม่รู้จบ